บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ สองห้าหกหก สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม คนนี้ ในเดือนเมษายน สองห้าหกหก ได้เงินสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทชัวร์ ดูเลย มีคุณไหม นี่คือล่าสุดนะครับสำหรับทุกท่านที่อยู่ในกลุ่ม สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ แปดร้อยห้าสิบสาม คนนี้นะครับสิบสองล้านกว่าคนเนี่ย ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่ผมบอกในคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันจะต้องอยู่ยังไงนะครับ คุณจะได้เงินสูงสุดใน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ซึ่งเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ผมไม่ได้ตั้งตัวเลขขึ้นมาเองนะครับ เงินตรงนี้เนี่ยมันเกิดมาจาก ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้มีการอนุมัตินะครับของครม.มีมติครม.ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยและอนุมัติแล้ววงเงินก็ออกมาแล้วนะครับ ดังนั้นเงินนี้จริงแน่นอน ซึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเงิน เงินที่ใช้ร้านธงฟ้านะครับ สามร้อย นะครับ แล้วก็เงินค่าเดินทางอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็มีเงินต่างๆนะครับ ค่าน้ำค่าไฟ นะครับ สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ ค่า ค่าไฟ สามร้อยสิบห้า ค่าน้ำ ร้อยหนึ่ง แล้วก็เงินเบี้ยผู้พิการนะครับ สองร้อย นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมีรายละเอียดนะครับ ว่าแต่ละเงินเนี่ยได้วันไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ เงินอะไรใช้ได้ยังไงที่ไหนบ้าง อธิบายไว้อยู่นะครับ ก็ไปดูคลิป เงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ได้นะครับ เงินสูงสุดหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ ส่วนในคลิปนี้เรามาดูกันว่าตัวคุณจะจัดอยู่ในกลุ่ม สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม คนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าคุณไม่อยู่ในกลุ่มนี้ คุณจะอยู่ในกลุ่มหนึ่งก็คือยังไม่ได้เงินในเดือนเมษายนนะครับ โอเค คุณจะเช็คได้นะครับ โดยข้อมูลนะครับ ล่าสุดตอนนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ในเวลา ห้าทุ่มนะฮะ ในเวลานี้นะครับ ก็คือมีพบว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม คนนะครับ ก็คือร้อยละแปดสิบหก ของจำนวนคนที่ผ่านเกณฑ์ ซึ่งคนที่ผ่านเกณฑ์มี สิบสี่ ล้านกว่าคนตรงนี้เนี่ย ถ้าสังเกตแล้วก็จะมีหลายหลายล้านคนเลยนะครับ ที่ไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านเนี่ยก็คือคุณจะต้องจัดอยู่ในกลุ่มตรงนี้นะครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านเกณฑ์การยืนยันตนสำเร็จนะครับ กลุ่มดังกล่าวสามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ หนึ่ง เมษายน หกหก เป็นต้นไปนะครับ โดยใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งทุกๆท่านที่มีบัตรประชาชนนะครับ คุณจะต้องจำพินรหัสด้วยนะครับ พินเนี่ยจะเป็นการปล่อยเงิน สมมุติว่าคุณต้องการไปใช้ร้านธงฟ้านะครับ ยอด หนึ่งร้อย บาท คุณก็ต้องกดยืนยันพินก่อนนะครับ หาก จะจะได้ไม่มีใครที่สามารถที่จะใช้เงินของคุณได้นะครับ ดังนั้นต้องจำรหัสพินนะครับ รหัสพินมาจากไหน เวลาคุณไปยืนยันตัวตน เขาจะให้คุณตั้งแต่ตอนนั้นละ คุณก็จำเอาไว้นะครับ แล้วก็ใช้รหัสพินตรงนั้น เวลาไปใช้สิทธิ์ที่ร้านที่เขาร่วมโครงการนะครับ ไม่ว่าจะใช้การเดินทางรถโดยสารนะครับ หรือว่าจะใช้การซื้อของก็ ใช้รหัสตัวเดียวกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยพอมารู้ตรงนี้แล้วนะครับ ผู้ที่ไม่ได้ผ่านเกณฑ์ก็มีจำนวน สองล้านสามหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยไม่ได้รับเงินตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่าคุณยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ นะครับ ก็ต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับ ที่ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เกษตรได้ตามวันเวลาที่กำหนดนะครับ โดยเริ่มก็คืออาจจะเริ่มได้สิทธิ์ช้ากว่าเพื่อนนะครับ ไม่จะไม่ได้ใช้สิทธิ์ในเมษายนนี้นะฮะ แล้วจะรู้ได้ไงล่ะว่าตัวเราอยู่ใน สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม คนนะครับ ทุกคนเนี่ยได้หมดนะในเมษา วิธีการที่จะเช็คครับ คุณต้องเข้าไปทำการตรวจสอบนะฮะ เหมือนตรวจสอบสิทธิ์เลยนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบสิทธิ์ ตรงนี้ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะไม่อธิบายซ้ำนะครับ ก็เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแล้วทุกคนก็เข้าใจกันแล้ว ก็เข้าไปในเว็บไซต์นั้นนะครับ พอเข้าไปเสร็จ สิ่งที่คุณต้องทำนะครับ ก็คือ ตรวจกรอกข้อมูลต่างๆอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะตรวจสอบผล พอตรวจสอบผลแล้ว ถ้าผลของคุณนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมก็เคยอธิบายไว้หลายคลิปนะครับ แต่ย้ำกันอีกที ถ้าผลการลงทะเบียนของคุณตรงนี้มันต้องผ่านอยู่แล้ว แต่ข้อสำคัญเวลาคุณไปยืนยันตนนะครับ หลายท่าน ยืนยันตัวตนแล้วนะครับ ผลไม่ได้เป็นว่ายืนยันตัวตน อี เค วาย ซี ผ่านอย่างนี้นะครับ ผลการยืนยันตัวตนทุกท่านอาจจะ เป็นนะครับอย่างอื่น เช่น เป็นกากบาทสีแดง แบบนี้ หรือว่าเป็นรูปนาฬิกานะครับ นาฬิกาอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปนาฬิกาหรือว่า อย่างเงี้ย คือถ้าคุณถ้าเกิดว่าคุณขึ้นแบบนี้นะ คุณไม่ได้เงินละนะครับ ถ้าเป็นสองอย่างเนี้ย คุณจะไม่ได้เงินในเดือนเมษายน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็อาจจะ ได้เดือนถัดไปนะครับ ก็รอบนี้ไม่ทัน แต่ถ้าเกิดทันเนี่ย คุณต้องได้ ติ๊กถูกในการยืนยันตน อี เค วาย ซี ติ๊กถูกผ่านนะครับ ก็แสดงว่ายืนยันตัวตนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจำนวนคนก็คือ สิบสอง ล้านคนนี่เยอะ มากๆเลยนะฮะ อ่า ดังนั้น คุณเช็คครับ ลองไปตรวจสอบผลดู ถ้าคุณอยากจะรู้วิธีการตรวจสอบผล มันคือวิธีการเดียวกับการที่คุณตรวจสอบผล การลงทะเบียนผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ สามารถไปดูในคลิปที่ผมเคยอธิบายและพาไปตรวจสอบได้นะ หลังวิดีโอนี้วิธีการกดจะคล้ายๆกันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวคุณไปดูคลิปนั้นได้แล้วกันนะครับ ฝากเอาไว้ ส่วนถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะผมให้ดูที่ผมบอกเป็นนาฬิกาใช่ไหม ของการยืนยันตน อันนาฬิกาหมายความว่ารอผลครับ ก็คือผลยังไม่ออกในตอนนี้ แต่จะออกในเร็วๆนี้ ก็คือสิ่งที่คุณต้องทำคือรอผลออกนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะผ่านก็จะต้องเป็นตามที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับ เป็นแบบนั้น ซึ่งก็จะต้องได้ตรงนี้ผ่าน ครับ ก็จะจัดว่าคุณอยู่ในกลุ่ม สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม คนนี้ ได้เงินสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท เงินอะไรบ้าง หลังวิดีโอนี้ไปดูได้ ก่อนจะไปนะครับ ผมฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่สำคัญมากๆ ก็คือสำหรับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเรียกได้ว่า ไม่ได้เงินในเดือนเมษายนนี้ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้เลยนะ คุณยังมีโอกาสได้นะครับ เพียง คุณต้องรีบทำการยืนยันตัวตนนะครับ หลังจากนั้น หลังจากนี้ต้องรีบทำเลย หากว่าคุณยืนยันตนตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง ยี่สิบหก เมษายนนะครับ คุณจะได้เงินใน หนึ่ง พฤษภา ถ้าคุณยืนยันตัวตนนะครับ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภา คุณจะได้เงินใน หนึ่ง มิถุนา และถ้าเกิดว่าคุณยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบหก มิถุนา คุณจะได้เงินในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ยืนยันตนได้ไวก็จะได้ใช้เงินไวนะครับ ยังมีอีก สอง ล้านกว่าคนที่ยังไม่ได้ในเดือนเมษา คุณอาจจะได้ในเดือน อื่นๆ ไม่ว่าจะพฤษภา มิถุนากรกฎาขึ้นอยู่กับเวลาของคุณนะครับ แล้วฝากเอาไว้อีก คลิปหนึ่งนะครับ อยากให้คุณไปดูก็คือมี สิบสี่ ล้านคนตรงนี้เนี่ยที่ผ่านทั้งหมด บางคนนะครับจะอดรับเงิน เก้าร้อย บาทด้วย เพราะว่า มันเป็นเงินที่ต้องได้นะครับ สามร้อย เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณยืนยันตนช้า คุณจะโดนตัดเงิน สามร้อย ตรงนี้ไปนะครับ รายละเอียดเนี่ยผมมีอธิบายไว้นะครับ ในกลุ่มนี้ คุณไปดูได้นะ ว่าในตัวคุณจะจัดอยู่ในกลุ่มที่อดรับเงิน เก้าร้อย บาทหรือเปล่า หลังวิดีโอนี้ไปดูคลิปนั้นได้นะครับ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ครับ ผมจะนำฝากทุกท่านก่อนใครอย่าลืมตรวจสอบด้วยว่าคุณได้ผ่านหรือเปล่าวิธีการตรวจสอบหลังวิดีโอนี้ แล้วว่าเงินเจ็ด เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หกสิบห้า บาทเนี่ยที่ได้ชัวร์เนี่ยมันเป็นเงินอะไรบ้างนะครับ หลังวิดีโอนี้ไปดูได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจ